มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูจากเห็ดไอ้หัสวินสีเทาเนาะจ้ะ สิเฮ็ดคั่วกลิ้งง่ายๆเนาะจ้ะ วัตถุดิบก็มีแค่นี้จ้ะ มีพริกสดเนาะจ้ะ ใบมะกรูด ซอยเนาะจ้ะ แล้วก็เห็ดอัศวินสีเทา แล้วก็ไอ้ คั่วผงคั่วกลิ้งเนาะจ้ะ สำเร็จรูปเนาะ วัตถุดิบมีแค่นี้เลยจ้ะ ไปลุยกันจ้ะ เปิดเตาแก๊สใส่น้ำมันกันนะจ้ะ แค่ใส่บ่หลายเนาะ ใส่เห็ดจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดที่เรา ลวกทำความสะอาดเนาะจ้ะ บ่ได้ลวกโดนเนาะจ้ะ เนื่องจากว่าเห็ดเรามันมีความสุกมาแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็สิใส่ ผงคั่วกลิ้งไปเลยเนาะ ใส่ไปซองหนึ่งจ้ะ จริงๆบ่ได้ปรุงเพิ่มก็ได้เด้อจ้ะ แต่แพรวรู้สึกว่า รสชาติมันเข้มข้นไปเนาะ แพรวก็สิ อาจสิหยอดเติมน้ำตาลแค่แบบปลายช้อนอิหยังซี้เนาะจ้ะ พอเราได้เห็ดมาหลายหลายเราก็ เปลี่ยนเมนูไปเรื่อยจ้ะ แล้วส่วนตัวก็มักกินคั่วกลิ้งเนาะ อืม ข้าวร้อนร้อนเนาะ บ่ต้องเติมก็ได้เด้อจ้ะน้ำตาล แต่แค่สิเติม นิดเดียวเนาะจ้ะ แล้วล่ะจ้ะ ปิดแก๊สเนาะจ้ะแล้วก็ หืมกิน <coughs> พริก พริกกับใบมะกรูดเนาะจ้ะ แค่นี้จ้ะ เฮ็ดกับข้าวบ่ถึงสามนาทีเฮ็ดง่ายๆแล้วก็แซ่บพร้อมเนาะ คนอยู่เมืองนอกจ้ะวัตถุดิบมันหาบ่ได้ง่ายเนาะจ้ะ มีอันใดเราก็ประยุกต์ไปเนาะจ้ะ อืมแล้วล่ะจ้ะ เสิร์ฟกับข้าวสวย